เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมต้นนะครับอยู่ในเกม Don't Starve Together นะครับผมโอเคก็ part นี้ผมจะมาทำฟาร์มกันอีกสักนิดนึง เป็น Webber สายฟาร์มนะครับผม <laughs> เป็น Webber สายทำสวน ผมจะทำนี่นะผมอ่าผมจะทำให้ครบเลย นี่ผมได้ตัดต้นไม้ไปโอ้โหนี่ครับโล่งไปนิดนึงนะครับผมอ่าผมได้ตัดต้นไม้ไปหลังไม้นิดหน่อย ตรงนี้ยังไม่ได้เคลียร์ต่อเลยนะไม่เป็นไรก็นี่นะมาทำฟาร์มกันหน่อยนะบริเวณนี้ ชุดโอ้โหโอ้ยพรวนดิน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  โอ้ยนี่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  ผมชอบซูมนะเพราะว่ามัน มันน่าดูนะ ขอกินอาหารก่อน โอเคมาแล้ว ฟาร์มผมจะทำสี่บล็อกใช่ไหม แถวนี้มีโอ้ไม่มีเบอร์รี่เลยแฮะ ขุด ขุดออกไปอ่าโอเค แล้วก็ผมต้องใช้ในส่วนของจอบนะครับผมนี่ Garden Hoe นะครับผมเป็นจอบนั่นเอง ผมจะทำมาฝั่งไหนดีฝั่งนี้แล้วกันนะโอเค ผมจะทำการ อ่า ขุดบริเวณนี้ ปึ๊บ อืม เอ๊ ทำไมมันขุดไม่ค่อยได้วะท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวนะตรงนี้แหละ หรือว่าเราซูมกว้างไปหรือเปล่า อืมนี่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  เราทำเป็นให้มันเท่าเท่ากันนะเนาะ เราไม่ต้องเท่าหรอกเออเอา แบบไหนก็แบบนั้นนะครับผมเรามัน แม่เด็กแกชายแล้วนี่ขุดไป ขุดไป อึ๊บ แตก ปุ๊นะครับผมโอเคสร้างขึ้นมาใหม่ โอ้แมงมุมเราออกล่าอีกแล้วนะครับกลางคืน มันมีโอกาสได้หินแล้วก็ฟลินต์แล้วก็กิ่งไม้แล้วก็อ่าเออประมาณนั้นนะประมาณฟลินต์กิ่งไม้นะครับ ในการขุดพวกเศษวัชพืชนะครับขึ้นมา เงียบ ขุดอีกบึ๊บ นี่ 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 โอ้โหฟาร์มฟาร์ม อืม แต่ฟาร์มแบบนู้นก็ยังอยู่นะ ฟาร์มแบบเป็นรั้วนะครับ ก็ยังอยู่เหมือนกัน นะครับผมเออฟาร์มแบบเป็นรั้วก็ยังอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่ามันจะหายไปนะ ใช่ไหมรู้สึกว่านะ เอ้าหัก หักเฉยเลยว่ะ มันจะให้อันละสี่เลยเหรอ โอ้อันละสี่จริงด้วยท่านผู้ชม โอ้ค่อนข้างที่จะกินทรัพยากรเหมือนกันนะเนี่ย อืมกดไป เฮ้ย แมงมุม อย่าไปเผลอตีเด็ดขาดนะท่านผู้ชม มันจะทำงานเหมือนหมูเลยนะ ถ้าเผลอตีขึ้นมาก็เรียบร้อยนะครับ ตายอย่างเขียดนะครับ ปลูกไป โอ้ปลูกเหมือนต้นอ่อนต้นข้าวเลยนะ เชสเตอร์ เชสเตอร์ เชสเตอร์ผม spawn อีกแล้วนะท่านผู้ชม แหมมัน ไม่หวั่นไหวจริง เชสเตอร์เรามัน spawn ได้ทุกทุก part จริงๆเลยนะ โอเค อ่า นี่นะครับ มีพืชอีกนิดนึง เราต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะ อ่า นี่ไหมใส่ปุ๋ย แล้วก็ปุ๋ยแบบนี้ก็ใส่ได้นะ ปุ๋ยแบบนี้ก็ใส่ได้ โอเค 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 อ่า ทีนี้ก็ฝักบัวรดน้ำนะผู้ชม แล้วเราจะหาน้ำจากไหนแล้วเนี่ย อุ้ยน้ำเอาน้ำด้านล่างนี่เรามี เราไปทำฝักบัวกันน้ำก่อนนะผู้ชม ต้องมีฝักบัวรดน้ำด้วยนะ มันจะอยู่ตรงนี้ นี่ไง เชือกหนึ่งอัน อ่า เป็น ฝักบัว นี่นะผม โอ้โห มันป่วนกันจังเลยวะพวกนี้เนี่ย โอ้โห แม่งเยอะจริงๆ อย่างป่วนเลยนะ ไอ้พวกแมงมุมเนี่ย อื้อหือ แต่ว่าเราได้ค่าสติเพิ่มด้วยนะ อ่า โอเค ตักน้ำ ชึบ โอ้ ได้มาร้อยเปอร์เซ็นต์นะผู้ชม รดได้ทั้งวันทั้งคืนนะ ผมบอกเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันมีบอสแมลงวันด้วยนะ เออ บอสแมลงวันจากไอ้เนี่ยนะครับ จาก อ่า พวก นี่ พวกไอ้ ฟาร์มเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะ รดน้ำให้ดูนะครับ แล้วจะดูกันว่า ดินเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม แต่ตอนนี้ค่ำหมดแล้วโยม <laughs> ตอนนี้ตอนค่ำแล้วว่ะ มืดแล้วว่ะ ขอพรุ่งนี้แล้วกันนะ โอเค ตอนค่ำนี้เรามาทำอะไรเล่นๆกันดีกว่านะครับ มีอะไรที่เราจะยังจะคราฟได้อีกบ้าง ร่มเหรอ โอเค วางไปนะครับ ผมใส่ไว้ในสต็อกเราแล้วกันนะ มันจะได้ไม่เกะกะ อืม คันเบ็ด ตู้เย็นนะผมนี่ไงตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็นต้องสร้างแน่ๆคือตู้เย็นใช่ไหม ผมจะตั้งไว้บริเวณนี้ อืมผมจะสร้างประมาณสองตู้นะ อืมเกียร์เราจะพอไหมวะอุ้ยมันน่าจะพออ่ะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับตู้เย็น มี ฤดูหนาวเหรอโอ้นี่ใช้เกียร์สองอันเลยเหรอ Lightning Rod นะครับผมเป็น นี่ ผมต้องใช้แต่ต้องใช้ทองนะครับ ต้องใช้ทอง จำนวนหนึ่งเลยนะ Lightning Rod เป็นสายล่อฟ้านะครับเป็นเสาล่อฟ้า แล้วก็ American Helmet นะครับผมนี่ต้อง craft แน่ๆเพราะว่า ป้องกัน damage ได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอ่าโอเค พวกนี้เป็นประตูเหรอประตูมันเป็นประตู ยังไม่ต้อง craft ก่อนก็ได้นะประตู โอเคมารดน้ำดีกว่าว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมถ้าเรารดน้ำมาดูนะ water นะผมแล้วก็ดูสีดินนะครับ เห็นไหม เห็นการเปลี่ยนแปลงไหมท่านผู้ชมอ่าสีดินมันจะชุ่มชื้นขึ้นนะครับผม นี่เห็นไหม สีก็จะเข้มขึ้นนะเข้มขึ้นได้ถึงสี่ระดับเอ้ยตรงนี้ไม่ต้องดิ ตรงนี้ไม่มีพืชอ่าสองสาม สี่นี่จะทำให้พืชเร่งความเร็วในการเจริญเติบโตขึ้นแล้วก็ผมจะวางไว้บริเวณนี้นะ อ่า ค่อนข้างที่จะโอเคเลยว่ะ แม่เชสเตอร์นี่เอ้ย Webber นี่มันทำ อะไรได้หลายอย่างเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่กิน พืชได้นะครับแล้วก็เนื้อ monster ด้วยโอ้โหอย่างดี อืม เนื้อ monster กินไปเลยมับ มับ มับเพราะฉันคือ monster ยังไงล่ะ เจ้าผู้ชม อ่า เดี๋ยวนะผมจะใส่เอาปุ๋ยตั้งไว้บริเวณนี้ด้วยนะ ปึ๊บอ่าฮะไว้แบบโอ้โห แจมแมวนะครับวางแผนไว้อย่างดี อ่าหินล็อกมูลหินพระจันทร์นะครับแล้วก็เกียร์ เกียร์กับตัวแล้วกันแล้วก็นี่ pepper gem นะครับหรือว่า gem gem ม่วงนั่นเองแล้วก็ marble marble ก็คือหินลาย อ่า fan fan fruit นะครับหรือว่า ปีเป่าหลับนั่นเอง ถามว่าทำไมถึงเรียกว่าปีเป่าหลับเพราะว่าเป่าปั๊บหลับเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะสร้างเป็นทางไม้ดีกว่า มาหานี่สวนเรา อ่า สร้างเป็นสวนบ้านหน่อยๆนะผู้ชม ออกบ้านนิดๆอ่า นี่เห็นไหม เห็นไหม แล้วผมเก็บถังขี้มาทำไมเนี่ย วางไว้ โอ้ looking good นะผม looking good เลย ตอนนี้นี่เห็นไหมก็เป็นแยกไปเอา พวกอะไรนะ อ่า ผมขุดอีกดีกว่านะ เป็น อ่า โซนที่ไปหา ทำไมผมนึกชื่อมันไม่ออกวะ อืม เกษตรกรหรือว่าสวนนั่นเอง เออ สวนนะครับ และผมจะหา charcoal จากไหนแล้วเนี่ย ผมจะผมเป่าป่าตรงนี้ผมว่าน่าจะมีหาแน่นอนอะ ผม ผมรู้แล้ว ผมไปเผาในนี้เลยท่านผู้ชม เขตสวอมนะครับผม ตอนนี้ดังแมงมุมเราเลเวลสามเลยเหรอ ค่อนข้างที่จะ ดุร้ายเอาเรื่อง เอ้ย ไม่เก็บไม่ทันแล้ว ผมต้องการ charcoal จำนวนมาก ผมก็ต้องปลูกนะผมนี่ ผมต้องการ charcoal จำนวนมากมากมากนะครับ ผมจะกลับด้านปลูกซะหน่อย อืม ผมจะปลูก charcoal ให้หมดเลยแล้วกันนะ นี่ นี่แน่ นี่แน่โอ้ตอนค่ำแล้ว โอ้ยบินนกกาบินผ่านหน้ากล้องด้วยวะ อึ๊บ โอ้ยุงวะท่านผู้ชม โอ้ยุงวะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวรอมันโตเราค่อยมา ทำการ เผามันทิ้งนะครับ เผามันเพื่อที่จะเอา charcoal ตอนนี้ผมไปหา เฮ้ย flint เรามีเท่านี้เองเหรอ flint เราจะหมดแล้วเหรอเนี่ย โอ้อะไรครับเนี่ย โอ้ย เก็บมาไม่ต้องเยอะนะครับผมมา พอกินก่อน เก็บมาพอมีพอกินพอนะครับ แล้วก็ ขุดสิครับ นี่เรามีหิน อ่า นี่ไง ได้ flint มาแล้ว โอ้ย เรามีใครทะเลาะกันอีกเนาะ โอ้ย มีหินด้วยนะฝั่งนี้ อ๋อ นี่ไง แม่ทะเลาะได้ทั้งวันนะครับ ไอ้ ไอ้พวกสองฝ่ายเนี่ย ผมบอกเลยในสู้กับบอสนี่สบายใจแน่ ไอ้เจ้าตัว อะไรนะ ตัว เดียคลอปนะผมบอสฤดูหนาวอะ เจอผม เจอผม บอกเลย เจอผม นี่ขุดก่อน อื้อหือ ในไตร ได้ฟินมาเอ้ย หลุมศพเหรอ นอน อืม นี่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  เบอร์รี่ เบอร์รี่ เฮ้ย ไส้แมงมุมว่ะท่านผู้ชม เบอร์รี่ครับผมเก็บไปเลย เบอร์รี่ที่ขึ้นตามธรรมชาตินะ มันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่ผม ผมเจอแล้ว ผมเจอนี่แหละ นี่นะ ผมเป็นหัวเมิมนะผมอ่าเห็นไหม เอ่อ หมู่บ้านหมูก็จะเป็นหัวเมิมนะครับ ส่วนหมู่บ้านเมืองก็จะเป็นหัวหมูนะผม เพราะว่ามันไม่ถูกกันนะนะพวกนี้ เออ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่ามันไม่ถูกกันนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ถูกกัน เอ๊ะ เหมือนเราขาดอะไรไปนะ เราขาดไอ้รังผึ้งไปท่านผู้ชม เรามีฟาร์มเราต้องทำให้สุดดิครับ เออ ฟาร์มผึ้งด้วยท่านผู้ชม แต่ผึ้งมันจะมาตีกับไอ้นี้หรือเปล่า แมงมุมหรือเปล่าวะ เออวะ ผมไม่ได้คราฟท็อตมาด้วยไง ผมต้องกลับบ้านหน่อย ผมจะทันไหมเนี่ย ทัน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  ไม่ทันมืดหรอกมั้ง นี่บ้านเราเห็นไหม โคตรเต็มอะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมืดพอดีมืดพอดี บึ๊บ นี่ อ่า ย่างนี่ก่อนเลยครับ อ่า เบอร์รี่ เชสเตอร์ผมน่าสงสารสุดแล้ว part นี้ไอ อี พี นี้ เพราะว่าโอ้โหโดน โดนพวกนี้ ทำร้ายกันแบบไม่หยุดหย่อนนะนะ กล่องเราไม่พอเลยเนี่ย ไม้เรามีกี่ stack ท่านผู้ชมหนึ่ง อันนี้ไม่ถึง stack นะ สอง stack เองเหรอ รู้สึกว่าผมตัดมาเยอะเอาสามเนี่ยสาม stack ผมทำกล่องเพิ่มอีกสักหนึ่งกล่องแล้วกัน มันจะได้แบบเก็บของดูเยอะๆหน่อยนะครับ อยู่แบบว่าเป็นบ้านซะหน่อย กล่องเก็บของนะผมนี่รูปหัวใจด้วย ผมไม่ถือขวานดีกว่าเดี๋ยว เออไม่ถือค้อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะตีของผมทิ้งนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก เอ่อ ของที่ต้องการเก็บเหรอ หมวกหมวกนะครับผมหมวกเก็บก่อนนะครับ อ่า โอเคประมาณนี้เนาะ คอมเมอร์นะครับนี่นะครับได้เป็น อ่า ขี้คอมเมอร์นะครับผม สามารถกินและเพิ่มเลือดได้ด้วยนะ ดูดิ เลือดสี่สิบ point นะท่านผู้ชม ลดค่าสติห้าสิบนะครับ โอ้โห โหดเกินนะครับ ค่าสติห้าสิบ Webber นี่น้อยๆอยู่แล้ว โอ้โห วืบเดียว หายหมดนะครับ ค่าสตุงค่าสติ เดี๋ยวมาดูไฟกันดีกว่าว่า เออไม่ใช่เดี๋ยวดู charcoal ดีกว่าว่า charcoal เรา charcoal เราไปถึงไหนแล้ว ขอกินน้ำแป๊บหนึ่งนะผู้ชม อืม ขอแห้ง เออ ไม่ใช่ยาโคดีต้นไม้อ่ะฮะ นี่แน่แน่นอนนะผม เผา เผาโลดนะครับ อืม ได้จาโคเยอะแน่ๆ พิบ โอ้ย โอ้ย ติด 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 ปะโถเฮ้ย นี่นะผม อืม คัดลีด คัดลีด มีคัดลีดอยู่ด้วย อืม เฮ้ย หมู หมู โอ้โห นั่นไง โจมตีอีกแล้ว นี่ ล็อกหลบได้เป็นไงล่ะ เฮ้ย มันไหม้ต้นหญ้าพวกนี้ด้วยเหรอ เออ เฮ้ย มันยังตามอยู่อีกนะเนี่ย อืม แถวนี้ถิ่นผมอะครับ ผมไม่กลัวหรอก นี่มาดิ มาดิ เรียบร้อยนะผม ไซโยนาระ อือหือ เรียบร้อย เยอะซะด้วย พวกมา พวกเราเยอะซะด้วยท่านผู้ชม ฟาร์มตุดหมูได้สบายนะครับ แล้วก็นี่ เยแมงมุมนะผมก็มีแน่นอนนะ โอ้โห เจ็ดอันแล้วดู เรายังไม่ได้ข้ามแมงมุมสักตัวเลยนะ ขอเด็กก็ได้เยแมงมุมใช้นะครับ เดี๋ยวนะ เรามี pickaxe ไหม อ่า นี่ครับ โอ้โห เลาะหน่อย โอเค เอ้ย เอ้ย อื้อหือ ปะโถเอ้ย มาจากไหนแล้วเนี่ยฮะ อืม อื้อหือ เรียบร้อย เรียบร้อย งับ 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 ตายไหมเนี่ย เนี่ยตายแล้วมั้งชุดเนี้ย เออ ตาย ตุดหมูนะผม ของฟรี เก็บไปเลย ไม่ต้องกลัว อ่า น่าจะเสร็จแล้วมั้ง อ่า ถ่านผม ผมทำถ่านไว้นะครับ ในโรงเผาถ่าน ก็คือ นี่ครับ บริเวณนี้ นี่มี โอ้โห มีเมฆด้วยนะ เฮ้ย ทำไมฝั่งนี้ไม่ ไม่ไหม้วะ ฝั่งนี้อะ ทำไม ทำไมถึงไปไม่ถึงอะ ไฟ นี่ มีนี่นะ มีลูก ไอ้ลูกเฟิร์นอีกนะ ไอ้ลูกต้น ต้นเฟิร์นอีกนะ ก็สามารถตัดได้ ไอ้ สามารถปลูกได้อีกนะครับ เพราะว่า เออ ปลูกได้อีกอะ เดี๋ยวขอตัดก่อน โอ้ดูหนูได้มาชาโคได้มาโอ้หลายชิ้นอยู่นะเนี่ย โอ้สี่สิบสี่สิบเอ็ดชิ้นนะท่านผู้ชม อ่ะผมปลูกต่อเลยแล้วกันนะอันนี้ อืม อืม ก็อืม นี่เก็บหญ้าก่อนไอ้เก็บหญ้าก่อนแล้วกันเดี๋ยว มันจะเสียของนะครับอุ้ยเราก็จะเข้าฤดูหนาวแล้ววะท่านผู้ชม เฮ้ย เร็วเหมือนกันนะเนี่ย หญ้าเราก็มีเยอะนะครับไม่ต้องกลัว เพราะเดี๋ยวเราต้องใช้หญ้าเยอะด้วยเพราะว่าเราจะทำไอ้ ที่ตากเนื้อนะครับ นี่โหมีสิบยี่สิบอันเลยเหรอ ในกองเนี้ย ประมาณสิบห้าสิบหกอันนะนะ โอ้เอาประมาณยี่สิบต้นนะตะกี้ โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยแมงมุมแมงมุมเรา พวกแมงมุมเราเยอะแยะไปหมดเลย ดอกไม้เหรอ กินเลยเพิ่มค่าสติเหรอท่านผู้ชม เออเฮ้ยตรงนี้น่าจะแครอทแน่เลย มี ซี ยู ซี นี่เป็นหัวไชเท้าหรือเปล่าวะ ใส่ปุ๋ยหน่อย หยิบปุ๋ยมา ปุ๋ยมาใส่หน่อยครับอืม รดน้ำหน่อยครับรดน้ำหน่อย แหม นี่ต้องมาถึงขั้นนั่งทำฟาร์มมาเลยเหรอ เออ เฮ้ยกระบองเพชรวะเฮ้ย โอเค อ่า สิ่งที่ผมจะทำก็คือเป็นราวตากเนื้อนะครับอ่าราวตากเนื้ออยู่ตรงนี้ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่อันนี้ นี่นะผมอ่า ผมจะใช้ ประมาณสองเสาก่อน เขาต้องใช้อันนี้หกอันนะเนาะ ผมจะตากตรงไหนแล้วเนี่ย โอ้ค่ำอีกแล้วท่านผู้ชม ค่ำค่ำค่ำกองไฟก่อนบึ๊บ นี่ ราวตากเนื้อสองอัน ปิง สองอันเลยสามอันดีวะ เดี๋ยวนี้มันจะไม่พอดิ ไอ ไอ หญ้าเรานะครับ เออทำ crock pot ด้วยดีกว่าท่านผู้ชม อ่า ผมมีวิธีที่จะทำให้ crock pot เรา อ่า เราต้องใช้ cut stone หนึ่งอันก่อน เราจะทำตู้เย็นสองตู้นะครับ แล้วก็อยู่ใกล้กันแบบนี้ แล้วก็เราจะทำ crock pot ไว้ตรงกลางนะครับ อ่า crock pot ก็คือ หม้อ crock pot เราอยู่ไหนวะ นี่ ใช้ cut stone สามชิ้น ปิ้ง โอ้โห ใส่ไม่ได้ด้วยดิ โอ้งานหยาบเลยวะ ใส่ไม่ได้ท่านผู้ชมผมต้องทุบ เอ่อ อันใดอันหนึ่งออกนะ แล้วก็ขยับอีกนิดนึงอะ เฮ้ย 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 มา เอ้ย เฮ้ย โอ้โห เนื้อ เฮ้ย เนื้อผม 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 ขอขุดอันนี้ออก นี่ ออกก่อนนะ แล้วก็ขอตู้เย็นเหรอ ตู้เย็นผม ยังสร้างพอมั้ยเนี่ย โอ้ พอนะผมมา ผมจะขยับไปอีกนิดนึง โอเค แล้วก็ crock pot น่าจะวางพอไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่พอว่ะ โอ้ ขาดนิดนึงนะท่านผู้ชม ทุบใหม่นะ ไม่ต้องกลัว อ่า ค้อน อืม ผมต้องขยับไปอีกนิดนึงอะ เฮ้ย น่าเบื่อจริงๆเลย นิดนึงนะผม เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ย ไปไกลไป โอ้ เลิศ อื้อหือ อย่างเซ็ง เฮ้ย ทำไมมันได้ของครบวะ อ๋อ ได้ทอง ทองเสียทองไปหนึ่งก้อนนะผม อ่า รอบนี้น่าจะได้แล้วมั้ง เฮ้ย วางไม่ได้แฮะ หรือว่าวาง crock pot ก่อน แล้วก็วางตู้เย็นก่อนวะ เออ ว่าและผิดสูตรนะครับ ต้องวาง crock pot ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยวางตู้เย็น เอ่อ แนบข้างนะครับผม นี่ติดๆอย่างนี้ได้เลยนะ เวลาเปิดตู้เย็นมันก็นี่เห็นไหม ก็จะสามารถ ทำอาหารได้ใน นี้เลยเห็นปะ เฮ้ย ไม่ใช่ทุบ บ้าเบา เฮ้ย พยายามเก็บเบอร์รี่ที่มันเต็มอะนะครับ นี่เบอร์รี่แบบนี้นะ แบบนี้ก็คือพยายามอย่าไปเก็บนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไปเก็บมันจะต้นมันจะตายไวนะครับ นี่เบอร์รี่แบบนี้นะ เบอร์รี่แบบนี้คือยัง ยังออกไม่สุดหรือเปล่า ใช่ป่าวะ เออ มันยังแบบว่าออกผลผลิตได้ไม่สุดอะนะ แต่ผมเก็บไปแล้ว เอ้ย ตลกละ ตลกละ แหมเอ้ย ขยันมาจริงเนาะ ไอ้เจ้าหมูเนี่ย ฮึบ ฮึบ เฮ้ย โอ้ โอ้โห มันบั๊กหรือไง โอ้ มันเดินอยู่ตั้งนานแล้วเพิ่งมาโผล่ ไม่เข้าใจเลยว่ะ เฮ้ย ทวิก ทวิก ทวิกกำลังโต เออ เดี๋ยวเราทำของ part นี้ก่อนดีกว่า เป็นนี่นะ เป็นราวตากเนื้อเนาะ ผมจะตากไว้บริเวณนี้ นี้ดีกว่า ปิ้ง น่าจะได้ประมาณสองอัน เอ นี่ บุ๊บ โอ้โห เจ็บแมว ราวตากเนื้อนะครับ เอ้ย ผมขุดต้นอันนี้มาด้วย นี่ โห เสียทองมาหลายก้อนเหมือนกันนะ ตะกี้สร้างตู้เย็นแบบนี้ โอ้โห ผมก็โง่ตั้งนาน มันต้องสร้าง crock pot ก่อนนะครับ แล้วก็สร้างตู้เย็นแนบข้างนะ มันจะแบบว่าได้เปรียบมานะท่านผู้ชม อืม ขุดไป เออ ไม่ใช่ขุดไป ปลูกไป อ่า เราจะโกนหนวดดีไหม เดี๋ยวผมจะสร้างไอ้นี่ Thermal Stone ก่อนดีกว่า เพราะว่าน่าจะต้องใช้ใน ฤดูหนาว เอ่อ ฤดูหนาวเหรอ ฤดูหนาวนะครับ ติดเนอร์มาจากไหนเนี่ย อืม เครื่องทำน้ำแข็งก็ต้องใช้นะ เพราะว่าเดี๋ยวฤดูร้อนอีก แต่ผมว่าน่าจะต้องใช้ Lightning Rod ก่อน ไอ้สายล่อฟ้านะครับ ซึ่งใช้ทอนสี่ก้อนเหรอ โอ้โห ไม่มีทองว่ะเฮ้ย ต้องไปหาทองว่ะเฮ้ย ฝั่งนี้มีฝั่งไหนยังไม่ได้สำรวจอีกบ้างเนี่ย ฝั่งนี้ทองน่าจะเยอะ นี้แรดเหรอ อืม ผมจะหาเกียร์มาจากไหนเยอะแยะวะท่านผู้ชม เออ ยังสงสัยเลยเนี่ย แต่ผมยังไม่เจอพวก biome tallbird เลยนะ หรือว่าผมยังสำรวจไม่หมดวะ ก็น่าจะหมดแล้วนี่นาเอ้ยฝั่งนี้อีกโอ้โห ไกลเลยอะ ไกลเอาเรื่องเลยอะท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวก็ปลูกอีกสักนิดนึง อืมโอเคอยู่นะ ผมจะทำท่าเรือด้วยเหรอท่านผู้ชม เออท่าเรือต้องใช้บอร์ดใช่ไหม บอร์ดนี่ไงไอ มันชื่อว่าอะไรนะ อ่าติ้งแท้งนะผมอ่าผมจะทำท่าเรือนะผม ท่าเรือผมจะอยู่ตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่า อ่าบริเวณนี้ ผมต้องตัดต้นไม้ต้น บริเวณนี้ออกทั้งหมดเลยนะ เกะกะว่ะต้นไม้พวกนี้นะแล้วก็ ขยายฟาร์ม นี่มันดอกอะไรวะเนี่ย ขยายฟาร์มนะผมนี่น่าจะเป็น มะเขือม่วงเหรอ มีดอกไม้แล้วกินแล้วเพิ่มค่าสติด้วยนะโอ้วิเศษมาก อืมฟาร์มผมจะน่าจะขยายฝั่งนี้ว่ะฝั่งนี้น่าจะไว้เดินนะโยมไว้ไว้เป็นทางเดินบ้างนะ อืมเดี๋ยวนะ ผมต้องใส่ไฟก่อน ผมหาไม่เจอว่ะท่านผู้ชม นี่ไงเจอแล้ว โอเค ก็สำหรับ part นี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับก็ สำหรับ part นี้นะผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ